สวัสดีค่ะเพื่อนๆกับ อี พี สอง นะคะ การท่องเที่ยวเขาค้อและภูทับเบิกนะคะ สามวันสองคืนด้วยกัน หลังจากที่ อี พี แรกนะคะ น้องพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์ชมวิวนะคะ ที่เขาตะเคียนโงะ อืมสวยมากใครยังไม่ได้ดูไปดูนะคะ หลังจากขับรถออกจากเขาตะเคียนโงะนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ น้องก็เจอนี่เลย เป็นรีสอร์ทเป็นที่พักนะคะ เป็นร้านอาหารร้านกาแฟ เขาจัดบรรยากาศได้สวย แล้วก็น่าแวะถ่ายรูปมากๆค่ะ เดี๋ยวน้องพาไปดูด้านในนะคะ
ตรงนี้นะคะหลังจากที่น้องแบบขับรถออกมาจากเขาตะเคียนโงะนะคะ แล้วก็ผ่านน้ำตกสีดิบ ตรงนี้ก็เป็นแทนรักเขาค้อนะคะ ซึ่งน้องเห็นคนแบบจอดชมวิวจอดถ่ายรูปคือเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาประดับประดาด้วยดอกไม้นะคะ สวยงาม แล้วก็ดูเหมือนตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นร้านขายอาหาร ด้านหน้าก็จะเป็นร้านขายกาแฟ แล้วดูสิคะดูดอกไม้ คือแบบ น้องผ่านตรงนี้ประมาณสองครั้งนะ คือสองครั้งก็คือคนเยอะตลอดเลยค่ะ แล้วก็ดอกไม้ก็สวยงามแบบนี้ตลอดเลยนะ เนี่ยค่ะ ตรงด้านนั้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ด้านบนเขาก็มาเช็คอินถ่ายรูปกัน น้องเห็นคนแบบแวะถ่ายรูปเยอะเลยนะ แต่ก็ไม่เห็นแบบร้านอาหารเขาทานอาหารกันด้วยหรือเปล่า น้องไม่แน่ใจ อ๋อ นี่ไง ด้านล่างเขามีกางเต็นท์ค่ะ นู่น นู่นค่ะ เราเห็นมีเต็นท์กางอยู่ ส่วนร้านกาแฟดูเงียบๆ ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านะคะ ตอนเช้าๆคงจะสวยแหละ แต่ตอนนี้แดดร้อนนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครตั้งใจมาเที่ยวเขาค้อแล้วแบบอยากจะเก็บจุดที่สวยๆนะคะ แวะได้นะ แทนรักเขาค้อนะคะ น้องว่าเป็นสถานที่ที่น่าแวะถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ ก็คือน้องไม่ได้ใส่แมสมาก็เลยแบบ
สำหรับใครดูคลิปนี้แล้วทำไมน้องไม่ใส่แมส ใช่ค่ะ น้องไม่ได้ใส่แมสจริงๆ ก็คือว่าน้องอ่ะเดินลงมาถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปแป๊บเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคลิปเนี้ยน้องถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนธันวาคมนะคะ ประมาณวันที่ยี่สิบแหละ ช่วงนั้นนะคือข่าวโควิดอ่ะก็เริ่มตื่นตัวแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังไม่มาบูมหรือว่ายังไม่พีคที่เขาค้อหรือภูทับเบิกนะคะ ถ้าไงก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะคะ
ตรงนั้นก็จะเป็นเขาพระตำหนักนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะ เออสวยอะ ตรงนี้ก็สวยนะคะ เป็นมุมที่วิวสวยดีเหมือนกันค่ะ ถ้าหมอกมาก็คือน้องคิดว่าน่าจะเห็นหมอกแหละ เพราะตรงนั้นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ ตรงนู้นจะเป็นเขาพระตำหนักค่ะ จัดสวยค่ะ ทำเลดี ห้องพักก็น่าจะมีนะหรือเปล่า โอเคเลยค่ะ ด้านบนเห็นไหมคะ สวยงาม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเที่ยวทั่วไทยสไตล์น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ แล้วน้องจะพาไปเที่ยว <laughs> แล้วน้องจะพาไปเที่ยวสถานที่สวยๆ บรรยากาศดีๆนะคะ แล้วก็ที่พักรีสอร์ทลานกลางเต็นท์นะคะ ให้ทั่วประเทศไทยแน่นอนค่ะ แต่ขออนุญาตแบบเน้นเส้นทางสายภูเขาก่อนนะคะ คือแบบชอบจริงๆ ใครรอคลิปที่แบบน้องจะไปทะเลนะ รอก่อนนะ
สำหรับน้องนะน้องว่าที่เนี่ยนะคะก็เป็นจุดที่เราน่าจะแวะถ่ายรูปนะคะ แวะทานกาแฟแวะทานอาหารนะคะ เพราะว่าน้องเจอลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าร้านอาหารที่เนี่ยอร่อย ซึ่งตัวน้องเองก็ไม่ได้ชิมหรอกค่ะ เพราะว่าน้องอะมาคนเดียวแล้วเดี๋ยวน้องจะรีบเดินทางไปภูทับเบิกนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเอ๊ะเขามีที่พักไหมนะ มีรีสอร์ทไหมนะ ถ้ายังไงก็ติดต่อไปที่เพจเขาแล้วกันเนาะส่วนน้องก็รีวิวสถานที่สวยๆบรรยากาศดีๆให้ดูเท่านี้พอนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ น้องจะพาเพื่อนๆไปดูเส้นทางลัดนะคะ จากเขาค้อไปภูทับเบิก เขาบอกว่าเป็นเส้นทางลัดค่ะ เป็นเส้นทางเลี่ยง เอ๊ะ ยังไงนะ แล้วไปแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ ผ่านวัดผาซ่อนแก้วหรือเปล่า ไปดูกันใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องนะคะ